วันนี้จะมาขอรีวิวการเรียนผู้ช่วยนะครับ 6 เดือนเนาะตอนนั้นที่ต้าเรียน 6 เดือน ต้าเนี่ย จบม.6 นะครับที่บุรีรัมย์นะครับจบช่วงวันที่ 13 มีนา 59 ปิดเทอมได้ 1 อาทิตย์ครับก็มาเรียนผู้ช่วยต่อต้ามาเรียนผู้ช่วยที่โรงเรียนฝึกพนักงานนครราชสีมาครับที่โรงพยาบาลโคราชเมโมเรียลครับเป็นแผนกหนึ่งของโรงพยาบาลแต่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วครับเป็นโรงพยาบาลราชสีมาฮอสพิทอลนะครับเป็นหลักสูตรพนักงานผู้ช่วยการพยาบาลครับผมเรียน 6 เดือนเนาะเรียนทฤษฎี 3 เดือนแล้วก็ฝึกปฏิบัติงานใน 3 เดือน ข้อดีของที่ต้าเรียนก็คือด้วยความที่เราเรียนในโรงพยาบาลใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วผู้ป่วยต้าได้สัมผัสของจริงนะครับอาจารย์ที่มาสอนก็คืออาจารย์พยาบาลนะครับอาจารย์เภสัชกรอาจารย์กายภาพบำบัด เจ้าหน้าที่บนโรงพยาบาลเขามาสอนเองนะครับหลายๆส่วนนี่คือแบบโอเคมาก ตอนเช้านะครับอาจจะทำหัตถการกับเพื่อนซ้อมกับเพื่อนพอตกบ่ายขึ้นมาขึ้นวอร์ดครับเจอผู้ป่วยจริง bed bath จริง vital sign จริงนะครับ suction จริงๆทำทุกอย่างจริงๆแรกๆครับรู้สึกตื่นเต้นเนาะวิชาแรกที่เรียนก็คือวิชา vital sign นะครับเราได้มาจับเครื่องวัดความดันได้มาจับเทอร์โมมิเตอร์ได้มาจับอะไรหลายอย่างหูฟังแพทย์อย่างเงี้ยครับรู้สึกตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจยิ่งชุดนักเรียนที่ใส่นี่ไม่ใช่นักศึกษานะครับก็คือเสื้อกาวเลยนะครับ กฎระเบียบก็คือใช้ตามโรงพยาบาลเลยนะครับฝึกให้เป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากๆแล้วก็พอไปเจอคนไข้ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่ปกติจะเจอคนไข้ก็ต่อเมื่อเราไปโรงพยาบาลปกติใช่ปะแต่ในตอนนั้นคือเราเป็นกึ่งๆระหว่างคนเรียนอยู่กับคนจะไปทำงานนะครับมันรู้สึกตื่นเต้นใจสั่นทำไม่ถูกวัดความดันไม่ได้ใช้ดิจิตอลครับเราใช้ sphygmomanometer ครับกับ stethoscope นะครับเราต้องใช้แบบ original นั่นเองรู้สึกตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจ bed bath ผู้ป่วยก็ตื่นเต้น vital sign ผู้ป่วยก็ตื่นเต้นนะครับ รู้สึกไม่ค่อยชอบเวลาต้อง เจออะไรที่มันแบบเหลืองๆนิดก็รู้สึกมีความสุขมากอาจารย์ที่อยู่ ห้องฉุกเฉินเขาก็จะมาสอนวิชาช่วยฟื้นคืนชีพอย่างเงี้ยครับอาจารย์ที่อยู่ฝ่ายการพยาบาลนะครับ วอร์ดผู้สูงอายุอย่างเงี้ยครับก็มาช่วยสอนนู่นนี่นั่นหัตถการต่างๆอาจารย์ที่เป็นเภสัชกรนะครับก็มาสอนจ่ายยาอาจารย์ที่อยู่กายภาพบำบัด ใช่เขาก็มาสอนเกี่ยวกับกายวิภาคศาสตร์สรีรวิทยาอย่างเงี้ยครับได้ไปเรียนในห้องต่างๆนะครับอาจารย์ที่อยู่ห้องแลบเขาก็มาสอนเกี่ยวกับวิชาเก็บสิ่งส่งตรวจซึ่งถือว่าครอบคลุมมากด้วยความที่เราเรียนแค่3เดือนใช่ไหมทฤษฎีเพราะฉะนั้นเราต้องเรียนให้ได้เยอะที่สุดก่อนกลับบ้านครับที่สำคัญคุณครูชอบจะต้องให้ท่องศัพท์แพทย์นั่นเองซึ่งไม่ใช่การท่องแล้วก็จบอย่างเช่น syring syringe กระบอกฉีดยาอะไรอย่างเงี้ยครับ needle needle เข็มฉีดยาอะไรอย่างเงี้ยครับท่องวันละ20คำนะครับท่องประมาณ800คำนะครับถ้าจำไม่ผิดหลังจากนั้นมันก็จะ ท่องเสร็จตอนที่เราสอบ จบพอดี พอเราเรียนเสร็จนะครับ เราก็จะต้องมีการสอบทบทวนนะครับ ประมาณ 10 กว่าหัวข้อเกือบ 20 หัวข้อ สอบเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมที่จะไปฝึกงานนะครับ พอสอบเสร็จแล้วเนี่ย คือตอนในระหว่างที่เราสอบเนี่ยครับ สอบไม่ผ่านก็ต้องสอบใหม่ สอบจนกว่ามันจะผ่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น complete bed bath การ vital sign การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจ่ายยากายภาพ CPR อะไรต่างๆเนี่ยครับที่เราเรียนมาเนี่ยครับทุกๆหลายๆแผนกในโรงพยาบาลเราจะต้องเอามาสอบเพื่อจะไปฝึกงาน ซึ่งก่อนจะไปฝึกงานก็จะต้องมีการปิดเทอมอยู่แหละแต่ต้าเนี่ยปิดประมาณ 5-6 วัน แล้วต้าก็ไปฝึกงาน โรงเรียนเราครับจะมีสถานพยาบาลส่งรายชื่อมา ว่าสถานพยาบาลไหนโรงพยาบาลอะไรคลินิกอะไรบริษัทอันไหน ต้องการผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ มีสวัสดิการให้อาจจะเป็นเงินค่าออกหน่วยเงินเดือน มีที่พักน้ำไฟฟรีก็แล้วแต่สวัสดิการของสถานพยาบาลนั้นๆ ซึ่งต้าเลือกไปที่ศูนย์แลบเอกชนที่จังหวัดสถานพยาบาลที่ต้าไปฝึกค่อนข้างต่างจากกับเพื่อนคนอื่น เพื่อนคนอื่นส่วนมากจะฝึกตามวอร์ดใช่ไหมครับ แต่ต้าไปฝึกศูนย์แลบเอกชน ซึ่งเราก็ไปทำงานเป็นผู้ช่วยเทคนิคการแพทย์นั่นเอง เวลาอยู่ในคลินิกนะเวลาอยู่ในบริษัทต้าก็จะทำหัตถการ ไม่ใช่ทำหัตถการ ต้าก็ทำแลบทำ CBC ตรวจเมทแอมเฟตามีน pregnancy test อะไรต่างๆที่ช่วยพี่เขาได้นะครับ แต่เวลาออกหน่วยข้างนอกก็มีทางวัดความดันบ้าง ช่วยเอ็กซเรย์บ้างนะครับ ไปตรวจการได้ยินบ้างนะครับ audiogram ตรวจสมรรถภาพทางปอดอะไรอย่างนี้บ้างนะครับ กลับมาก็มาทำแลบต่อเงี้ยครับ ก็ได้ค่า OT ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ค่าออกหน่วย ได้ค่าออกหน่วยได้ค่า OT แล้วก็ที่พักฟรีนะครับ เป็นสวัสดิการให้ ช่วงนั้นก็แต่ละเดือนก็ได้หลายบาทเหมือนกันนะหลักหลายพันอยู่เหมือนกัน 3 4 5 พัน ในระหว่างนั้นก็คือเราไปฝึกงานนะครับ เราคิดแค่ว่าเราไปฝึกงาน เราต้องการฝึกให้มันจบให้ได้ความรู้ อย่าไปคิดเรื่องเงินนะครับ ก็สนุกตอนนั้นที่ไปฝึกงานนะครับจำได้ว่ามีเพื่อนไปด้วยกันประมาณ 6 7 8 คนมั้งนะครับ แต่ว่าหลังจากฝึกงานเสร็จเนี่ยเพื่อนก็ กลับบ้านกันนะครับ ไปทำตามความฝันอย่างอื่น แต่จะมีต้ากับเพื่อนอีกประมาณ 2 คนครับรวมกันเป็น 3 คนเนี่ยยังทำงานอยู่ ซึ่งเพื่อนทำที่ประมวลผลกันนะครับ2คนส่วนตัวต้าเนี่ยทำที่ห้องแลบนะครับก็ฝึกในห้องแลบแล้วก็ทำงานต่อที่ห้องแลบแต่ว่าอยู่ที่นั่นได้ไม่นานครับประมาณ 9 เดือนครับก็ขอลาออกนะครับกลับมาทำตามความฝัน ก็ได้มีโอกาสจากทางโรงพยาบาลที่ตัวเองเรียนนั่นแหละครับได้ไปช่วยงานครับได้ไปช่วยงานที่การตลาดนะครับ ก็ช่วงนั้นที่เราทำงานที่ปทุมใช่ปะเราก็ได้เจอกับการหาลูกค้าการนู่นนี่นั่นต่างๆ เราก็ได้เลยมาช่วยการตลาดของโรงพยาบาล แต่ว่าการตลาดของโรงพยาบาลเนี่ยครับต้าก็ยังได้ไปออกหน่วยแพทย์อยู่เหมือนเดิมนะครับ ตรวจหูวัดความดันประมาณนี้ครับ แต่กลับมาก็ทำงานที่เป็นการตลาดนะครับ ก็ถือว่าเป็นความรู้สึกงานอีกด้านสำหรับหลายๆคนที่อาจจะบอกว่าเรียนผู้ช่วยไปทำไมหรือทำไมต้องเรียน 6 เดือนทำไมไม่เรียนพยาบาลไปเลย คือตอนนั้นนะครับต้าอยากทดลองใจตัวเองเฉยๆเพราะว่าต้าเนี่ยเป็นคนใจร้อน ต้าอยากรู้ว่าต้าจะสามารถอยู่กับผู้ป่วยได้ไหมต้าก็เลยลองเรียน 6 เดือนดู ซึ่งต้าถือว่ามันไม่ได้เสียหายอะไรอ่ะบางเสียงก็บอกมาว่ามันตกงาน แต่ความรู้สึกต้ารู้สึกว่า คนเรามันเกิดแก่เจ็บตายทุกวันอะอย่างวันนี้มีคนเกิดกี่คน มีคนตายกี่คน เพราะฉะนั้นอาชีพที่เกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยครับสายพยาบาลเนี่ยมันไม่มีทางตกงานหรอกนะครับ อาชีพสายนี้ยังไงก็ไม่ตกงาน ยกเว้นแต่ ไปเรียนแล้วก็อยู่บ้านเฉยๆ แล้วก็เคยมีบางคนนะบอกว่าทำไมต้องเรียน คนแถวบ้านก็เรียนผู้ช่วยมา 6 เดือนนี่แหละ ตอนนี้ก็ขายหมูอยู่ที่บ้าน ก็เขาไม่ไปสมัครงานไง แล้วเขาก็อ่ะคุณอาจจะไปสมัครก็จริง แต่มันอาจจะไม่มีตำแหน่งว่าง หรือคุณอาจจะไม่มีคุณสมบัติพอจริงก็ได้ ซึ่งต้าไปฝึกงานทุกที่เขารับหมดเลย ยกเว้นที่สุดท้ายที่ต้าไปสมัครแล้วเขาไม่ได้รับ เพราะว่าต้ามาเรียนต่อซะก่อน นั่นเองครับ ก็ต้องใช้วิธีสำหรับเงินเดือนนะครับ ตอนที่ต้าทำงานอยู่อ่ะก็ ด้วยความที่เราเป็นแค่ nurse aide ใช่ไหมครับ เงินเดือนต้าก็ประมาณ 8,500 นะครับ บวกกับค่าออกหน่วยค่า OT เดือนหนึ่งก็ประมาณ 9,000 กว่าบาท บางเดือนก็หมื่น บางเดือนก็11,000 12,000เงี้ยครับ มันแล้วแต่ว่าช่วงนั้นเราได้ทำ OT เยอะไหมนะครับ แต่โดยส่วนมากก็ เงินเดือน 8,500 แหละ แต่ว่าแต่ละเดือนมันจะไม่ได้ 8,500 ไง มันจะได้มากกว่า 8,500 อยู่แล้ว แล้วต้าก็อยู่กับเพื่อน 3 คนใช่ป่ะ ก็แชร์ค่าห้องกันคนละพันกว่าบาท ก็ถ้ารู้จักเก็บเงินก็เงินก็ เหลือใช้นะครับ ไม่ได้รบกวนฐานะทางบ้านสักเท่าไหร่ณตอนนั้นนะแต่ต้าก็รบกวนอยู่เพราะเรายังใช้เงินไม่ค่อยเป็น ด้วยความที่แต่คือข้อดีของมันก็คือมันเรียนจบไวนะครับ เรียนจบเร็วได้ทำงานเร็ว แต่ข้อเสียใช่แหละ ถ้าจะสอบรับราชการในตำแหน่งต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่หลักสูตร 1 ปีนะครับ พอหลังจากที่ต้าลาออกจากปทุมใช่ไหมครับทำงานได้ประมาณ 9 เดือนแล้วลาออกเนาะต้าก็มาทำงานได้รับโอกาสนั่นแหละจากโรงพยาบาลเหมือนที่บอกไปนะครับ ได้มาทำงานที่โรงพยาบาลที่ตัวเองเคยเรียนทำการตลาดเงินเดือนก็ นิดนึง เยอะกว่าที่เดิมอยู่อะถือว่าเยอะกว่าที่เดิม แล้วก็ได้ประสบการณ์ทำงานจากที่โรงพยาบาล ลาออกครับทำได้ไม่กี่เดือนต้าก็ลาออกมาเรียนต่อ เพราะเรารู้สึกว่าเราอยู่นิ่งๆไม่ได้อยู่เฉยๆไม่ได้ คนเรามันต้องต่อยอดตัวเอง ถ้าเราอยู่แค่เนี้ย ประสบการณ์เราอาจจะมีมากขึ้น แต่ความรู้ของเราอ่ะ มันและความรู้พื้นฐานเราอาจจะแน่น แต่detail เล็กๆน้อยๆอะครับเราอาจจะไม่ค่อยมีต้าก็เลยมาเรียนต่อเทคนิคการแพทย์ ซึ่งตอนนี้ก็คือปี 4 เทอม1แล้วนะครับ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็คือจะเรียนจบแล้วแหละนะครับ รู้สึกว่าเรามีประสบการณ์ในห้องแลบมาแล้ว 9 เดือน ขอต่อยอดอีกสัก 4 ปีได้ไหม เพื่อจะต่อยอดอันเดิม ด้วยความที่ความรู้พื้นฐานเรามีระดับหนึ่งแต่การที่เราจะเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น มันจะทำให้เรามีความรู้ที่ละเอียดละอ่อนมากกว่าเดิมต้าก็เลยตัดสินใจมาเรียนต่อครับ ถ้าให้ต้าฝากถึงน้องๆนะครับ ก็อยากฝากถึงน้องๆว่า ตอนนี้นะครับอยากเรียนต่ออะไรเนี่ยลองคิดดูดีๆหน่อย ถ้าอยากเรียนสายพยาบาลลองคิดดูว่าตัวเองจะรองรับกับอารมณ์คนไข้ได้ไหมนะครับอารมณ์ญาติคนไข้ได้หรือเปล่านะครับต้าไม่รู้สึกเสียดายนะครับที่ต้าเรียน 6 เดือนมาก่อน มันหลักสูตร 6 เดือนเนี่ยทำให้ต้าเจอผู้ป่วยเร็ว เจอภาระงานหน้าที่ในงานพยาบาลเร็วขึ้นทำให้ต้ารู้จักใจตัวเองไวขึ้น เพราะฉะนั้นแล้ว พอมาถึงจุดจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าอยากต่อยอดเลยรู้สึกว่าขอบคุณพื้นฐานนั้นที่ 6 เดือนที่ได้มานะครับ จนทำให้เราเนี่ย กล้าที่จะลงมือทำอะไรสักอย่างนั่นเอง แต่ถ้าเราอยู่ดีๆเราไปเรียนเลยเนาะสมมติว่าอยู่ดีๆไปเรียนแพทย์เลยพยาบาลเลยแล้ว ออกกลางคันมันจะเสียดายนะครับ แต่อย่างน้อยถ้าเริ่มเรียน 6 เดือนไปซะก่อนอย่างเงี้ย ทดลองใจถ้าไม่ไหวอย่างน้อยมันก็เสียเงินไม่เยอะเสียเวลาไม่มากนั่นเองนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่อยากจะเรียนต่อสายงานพยาบาลนะครับ